มงคลจักรวาลใหญ่สิริเทติมติเตโชชัยสิิธิมาเหติมหาผู้นาแตา่ริมิตะปุญญาธิการรักษ์สัพพันตรายะนิวารณะสามัรถาตักพระควตตอรหันต์ัสมมาสัมพุทธะ <c oughs> ทวิตเทวติงตามาหาปุริสาราฐานานุภา เวนะอศีตยานุภาญัณชานานุภาณะอตุตตะรา,าตะตะมังคา,านุภาเวน,นะฉัพพันนารันสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสะปะระมิตานาุภาเวนะทัสะอุปปาระมิตานุภาเวนะาทัพะภะระมัตสภะระมิตานุภาเวนาาสาาะ,าาะนานาสีระสมาธิปัญญานุภาเวนะ พ oui, cru, cru, pues mm ุทานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะอิานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะฉตุราสีติสหัสตธรรมะขันทานุภาเวนะนวโลขุตาลาธรรมานุภาเวนะอัจฐังคีกะมักขานุภาเวนะอัตถะตมาปัตยานุภาเวนะ ละวิญญาณุภาเวนะจตุสัจจะยานุภาเวนะทัสสะพระญาณานุภาเวนะสัมพันยุตะญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสถาภะริตานุภาเวนะลตละตัละตะยะตาละญาณานุภาเวนะสุเเห่งตถาภะรูปะโสกุฏ ปัฏฐวะโทขโทมนสุปยาสวินาศสุสัพพะอัลรายาติวินาศสุสัพภาสังกัปปาตุยหังสามิชันตุทีขายุตาตุยหังโหตุสัตตะวะสัชีวะชีเวนสัมังคีตุโหตุสัพพะทาอากาสัพพะปัสสวาณะภูมิธรรมคา มหาต้ามุทาอาราคตาเทวตาสุธาตุมเหอุราขันตุตถาภวันตุสัพพังคารังรักขันตุตถาเทวตาสัพพะพุทานุภาเวนะตถาตุถีภวันตุเตภวันตุสัพพังคารังรักขันตุตถาเทวตาสัพพะอุทานุภาเวนะ ตดาโสธีภาวันจุเตนาคตาญาคบูตานังปาปะฆาหิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตวาเตสาอุปัตเเวนาคตายาคบูตานังปาปะฆาหิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตวาเตสาอุปัตเเวนาคตาญาคบูตานังปาปะฆาหิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตวาเตสาอุปัตเธเว ตีตางนานาวางข้ามือยะนับปฏิจังขอนณาคาตางบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธาตีตามไปมีนังตางอปัตันจะอาณาคาตังอินใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปฏิปันนันจ่ายยัง วันนั้นจะโยธรรมังตะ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 วิปัสสติอาศังหิรังอาศันกุปังตังวิทามะานุปะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่งมอนแง่อไม่ก้อนแคลนในธรรมน,นั้นนั้นได้บุคคลนั้นจึงจะเรียนธรรมนั้นเหมือนเหมืองให้ปลดใจถืออาเชีว่าิตจะมาตะปังโกชัญญามาราน,านสเวจึงทำความเกีย่ในในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนมะมาตนาเพราะว่าความิดเพียงกับพัจจุราผู้มีเตนะใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอหุราตามาตันที่ตังตังเวภะเทการตโตติสันโตอาจิปเต ผู้ดีตีผ้ามุนีผู้สงบย่อมเรื่อมบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกลียดข้าน้ำกลางวันได้กลางคืนแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งแกเดินด้วยปากาชนิแลแยัธรรมมีชาราธรรมนีชาราอน,อนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้ ายาทีธรรมมันายาทีงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาราณม,มันม,มาราณม, <c oughs> มาราณม,มารนาอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สปีเมปิเยมานาเปนานา,าโววินาภาโวเราจะ ถ้าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ภาพๆของ่าของเจริญใจทั้งติ้นไปกรมมารมว์การมีการม,มาทายาทากรมมารมะโยนิกรรม,มาพันธุกรรม,มาปฏิสารณะนะเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดงเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยันกรรมแอบลิสมีการระยะนางปาปังวาตตาทายาทา พาวิษณมีเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลการกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอาหิอาพินหันปัดจากเวกขีดตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันคืิน <c oughs> ผมวิหารภาวนามิตาใหญ่เอวอันเมสตังเอกังสัมมยังพระวา อาวัตถิยังวิหารติเจตวะนีอนาดาปินที่กัณฑอาราเมตตาภูบาควาพิขูอามันเตสีพิขโวติภาทันเตติเตผู้ขูภาวะตูแต่เศูุภะพาควาอิตาโวจะเมตายาพิขเวเจตูบิมุติยาเสวิตายาพาวิตายาขั้งลีกตตยาญาณีกตาญาวัตุตายาอนุติตายาปริติตายาสุขมาลตายา เอการาสนิสังสาปฏิการขากตเมเอการาสุขังสุปฏิสุขังปฏิโคชิตินปาปะกังสุตินังปะติติมนุษานังปิโยโหติมนุษานังปิโยโหติเทวตารักันตีนาสอาคิวาบุิสังวาตถังวาแ่มติปุววตังจิตตังอุมาทิยติมุขาวันโนวิปติทัตติอาสาโมโนกาลังกโลติอุตะเริงอปติวิชันโต ปรมารูปะโคหุติเมตายาพิกเวเจโตวิมุตติยาสวิตายาภาวิตายาพาหุลีกตายาญาณิกตายาอัดคัตถุกตายาอนุติตายาปาริติตายาสุสมาราตายาอิมีกาลัสานิสังคาปฏิกังขาปฏิอโนทิโสภรณนาเมตตาเจโตวิมุตติอันติโอทิโสภระนาเมตตาเจโตวิมุตติ อาติติสาปารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิยานุติโสปารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการียโอทิโสปารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการียทิสาปารณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญชาการิยานุติโสปารณาเมตตาเจโตวิมุตติปัตถาการียโอทิโสปารณาเมตตาเจโตวิมุตติคาถาการียทิสาปารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กัตเปหิปัญญาการเรียนญาณวิโสวรรณะเมตตาเตโตวิมุตติอะเพสตาเวลาพยาปชาเนียคาสุขีอัตนะปริหารันตุอะเพปานาเวลาพยาปชาเนียคาสุขีอัตนะปริหารันตุอะเพปูตาเวลาพยาปชาเนียคาสุขีอัตนะปริหารันตุอะเพปุขละเวลาพยาปชาเนียคาสุขีอัตนะปริหารันตุ ลาภอัตตาบาวะปริยาปัญนาเวลาปัญญาปัญญิกาสุภีตนะนังปัญญารันตุตีจิเมหิตาตหาการเรหิโนทิสุภะระนาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเเมหิตาตาการเรหิโอทิสุภะระนาเมตตาเจโตวิมุตติปะพายิีหัวเวลาปัญญาปัญญิกาสุภีตนะนังปัญญารันตุตะเพรุริบาเวลาปัญญาปัญญิกาสุภีตนะนังปัญญารันตุ สัพเพอริยาเวลาพรยาปัชจานิกาสุขีตนงตระิหารันตุสัพเพอนาริยาเวลาพรยาปัจจานิกาสุขีตนะตระลิหารันตุสัพเพเดวาเวลาพรยาปัชจานิกาสุคีตนงตระิหารันตุสัพเพมนุษาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีตนงตระิหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีตนงตระิหารันตุ เมตตาการังโยทิโสปรณนาเมตตาเจโตวิมุตติตาการเงหรติสาวะระนาเมตตาเจโตวิมุตติตาเปโุรธิมายาติสายตาตาเวลาพระยาปชานนกาสุขีตตนังปริหารันตุตาเปปชิมายาติสายตาตาเวลาพระยาปชานนกาสุขีตตนังปริหารันตุตาโอตระยาติสายตาตาเวลาพยาปชานนกาสุขีตตานังปริหารันตุ อภัรางกินายาิสตายาตตาเวลาปยาปัานาคสุขีตนังปริหารันตุอภัปุรัธติมายาอนุริตายาตตาเวลาปยาปัานาคสุขีตนังปริหารันตุอภัยปัชชิมายาอนุริตายาตตาเวลาปยาปัานาคสุขีตนังปริหารันตุอภัยอุตตายาอนุริตายาตตาเวลาปยาปัานาคสุขีตนังปริหารันตุ ปะเพราฆินายะอนุทิสายะสัตตาเวลาปิญาปัญญานิกาสุทธิ์ัตนะปริหารันตุวปะเพเหติมายะดิสายะสัตตาเวลาปัญญาปัญญานิกาสุทธิ์ัตนะปริหารันตุวปะเพอปริมายะดิสายะสัตตาเวลาปัญญาปัญญานิกาสุทธิ์ัตนะปริหารันตุวปะเพปุรติมายะดิสตายะปานาเวลาปัญญาปัญญานิกาสุทธิ์ัตนะปริหารันตุ ตาเพปัจฉมาญาติสายาปานาเวลาปยาปัจจานิคาสุขีอัตนะปะเนหาดันตุตาเพอุตระายาติสายาปานาเวลาปยาปัจจานิคาสุขีอัตนะปริยหาดันตุตาเพยทั้งขีนายาติสายาปานาเวลาปยาปัจจานิคาสุขีอัตนะปริยหาดันตุ ตเปปุราติมายะอนุต <st> uh ิตายะปานาเวลาพยาปัจจานิกาสุภียตนะปกริหารันตุตเปปัญชิมายะอนุติตายะปานาเวลาพยาปัจจานิกาสุภียตนะงกริหารันตุตเปอุตตลายะอนุติตายะปานาเวลาพยาปัจจานิกาสุภียตนะงกริหารันตุตเปรางกินายะอนุติตายะปานาเวลาพยาปัจจานิกาสุภียตนะงกริหารันตุ สัพเพเหติมาญาติสายาปานาเวลาพยาปัิกาทุขีตระนังปริหารันตุสัพเพปริมาญาติสายาปานาเวลาพยาปัิกาทุขีตนะนังปริหารันตุสัพเพุรติมาญาติสายาอุตาเวลาพยาปัิกาทุขีตระนังปริหารันตุสัพเพปัชิมาญาติสายาอุตาเวลาพยาปัิกาทุขีตระนังปริหารันตุ ตเพอตะายติสายาหูตาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอตนางประิหารันตุตเพทังกินายติสตายาหูตาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนางประิหารันตุตะเพอุกราภินายอนุทิสายาหูตาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนางประิหารันตุตเพอปัชชิมายาอนุติสายาหูตาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนางประิหารรันตุ ตเปอตลายะอนุติสตายะภูตาเวลาพยาปัจานิกาสุขียะตะนางปริหารันตุตเปตัรงกินายะอนุติสายะภูตาเวลาพยาปัจานิกาสุกียตะนางปริหารันตุตาเป๋อเหติมายะทิสตายะภูตาเวลาพยาปัจานิกาสุขียะตะนางปริหารันตุตาเปอปาริมายะทิสายะภูตาเวลาปยาปัจานิกาสุขียะตะนางปริหารันตุ อาเปโคราติมาญาติตายาปุคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีัตนะปริหารันตุอาเปปัชชินายาติตายาปุคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนะปริหารันตุอาเปอุตตลายาติตายาปุคลาเวลาพยาปัจญานิกาสุขีอัตนะปริหารันตุอาเปทัากินายาติตายาปุคลาเวลาพยาปัจญานิกาสุขีัตนะปริหารันตุ อเปปุบราติมายะอนุติตายะบุคคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนาการริหารตันอภัเปัชชิมายะอนุติตายะบุคคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนาการริหารตัอภัยอุตตรายะอนุติตายะบุคคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนาการิหารตัวอภัยดักขินายะอนุติตายะบุคคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตนาการิหารันตุ ตาเปติมายาติสายาปุคคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีตระนังปริหารันตุตาเปอปาริมาญาติสายาปุคคลาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีตระนังปริหารันตุตาเปบุราติมาญาติสายาตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีตระนังปริหารันตุตาเปปัชินาญาติสายาตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีตระนังปริหารันตุ อปั Mohammad, <sh> ุตรลายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปยาปัจกาสุกีอัตนาปริหารัมตุอภัยทังกินายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพรยาปัจกาสุกีอัตนาปริหารันตุอภัยโุรติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจกาสุกีอัตนาปริหารันตุอภัปัญชิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลา ปัญยาปัจจานิการิธ an ิอัตนาปริหารังตุสัาเทอุตตะลายะอันทิฏฐายะอัตถาภาวะปริยาปันนาเวลาปัญญาปัจจานิการุธีอัตนาปริหารันตุสัาเทักกินายะอนุทิฏฐายะอัตถาภาวะปริยาปันนาเวลาปัญญาปัจจานิการุธีอัตนาปริหารันตุสาเทหติมายะทิฏฐายะอัตถาภาวะปริยาปันนาเวลาปัญญาปัจจานิการุธีอัตนาปริหารันตุ ตเปลปาริมายาติสตายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัานิกาสุขีอัตนงปริหารันตุตาปาุราชิมาญาติสตายะอิติโยเวลาพยาปัานิกาสุขียัตนงปาริหารันตุตาปาปัชฌิมาญาติสตายะอิติโยเวลาพยาปัานิกาสุขีอัตนงปริหารันตุตาปาอุตลายาติสตายะอิติโยเวลาพยาปัานิกาสุขีอัตนงปริหารันตุสภาราคีนา อโยเวลาปยาปจานิกาสุภีตันังปริหารันตุสภาปุรติมายะอนุติตายะอิทิโยเวลาปยาปัานิกาสุภีตันังปริหารันตุสภาปัจชิมายะอนุติตายะอิทิโยเวลาปยาปจานิกาสุภีตันังปริหารันตุสภาอุตรายะอนุติตายะอิทิโยเวลาปยาปจานิกาสุภีตนังปริหารันตุ สภพาทักงขนายานาติสตายะอิติโยเวลาพยาปัจจานิกาสุขิอัตนะบริหารันตุสภาเหติมายะติตายะอิติโยเวลาพยาปัจจานิกาสุขิอัตนะบริหารันตุสภาอุปาริมาญะติสายะอิติโยเวลาพยาปัจจานิกาสุขิอัตนะบริหารันตุสัพเพปุราติมาญะติตายะปุริสาเวลาพยาปัจจานิกาสุขิอัตนะบริหารันตุ ตะเพปปัิมายาทิตายาปุริตาเวลาปยาปัญญาคาสุกีเอตันนังปริหารันตุตะเพอุตตรายาทิตายาปุริตาเวลาปยาปัญญาคาสุกีเอตันนังปริหารันตุตะเพทข้างขีนายาทิตายาปุริตาเวลาปยาปัญญาคาสุกีเอตันนังปริหารันตุตะเพอโกรติมายาอนุทิตายาปุริตาเวลาปยาปัญญาคาสุกีเอตันนังปริหารันตุ สัเปปัจจิมาะอนุทิฏฐายะปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขิอัตนะปัญหารันตุสัเปอุตตรายอนุทิฏฐายะปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขิยัตนะปัิหารันตุสัเปร่ากินายอนุทิฏฐายะปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขิอัตนะปัิหารันตุสเปเหติมายะทิฏฐายะปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขิอัตนะปัญหารันตุ อภัยโอภาลิมาญาติตายะปุิตาเวลาพยาปัจานิกาตุกีอัตนะปริหารันตุอภัยโพราติมาญาติตายะอริยาเวลาพยาปัจานิกาตุกิอัตนะปริหารันตุอะเยปัชฉิมาญาติตายะอริยาเวลาพยาปัจานิกาตุกิอัตนะปริหารันตุเภอยตลายญาติตายะอริยาเวลาพยาปัจานิกาตุกิอัตนะปริหารันตุ ตะเปรั่งขีนายาทิตายะอริยาเวลาปยาปจานิกาตุกีอัตนัะปริหารันตุตะเปรั่งขีนายาทิตายะอริยาเวลาปยาปจานิกาตุกีอัตนัะปริหารันตุตะเพรั่งโบราณยายาอนุทิตายะอริยาเวลาปยาปจานิกาตุกีอัตนัะปริหารันตุตะเปรัปัชิมายาอนุทิตายะอริยา เพลตยอนุติตายาอริยาเวลาปยาปชานิกาตุกยตนนันปะริหารันตุสะเพกังคินายะอนุติตายะอริยาเวลาปยาปชานิกาตุกยตนนันปะริหารันตุสะเพเหติมายะทิตายะอริยาเวลาปยาปชานิกาตุกยตนนันปะริหารันตุสะเพริมายะทิตายะอริยาเวลาปยาปชานิกาตุกขตันนันปะริหารันตุ สเภอปุริติมาญาติสายะอนาลียาเวลาพยาปัจจานิกาสุขิยตนังปริหารันตุสเภปัจฉิมาญาติสายะอนาลียาเวลาพยาปัจจานิกาสุขิยตนังปริหารันตุสเภอุตลายาติสายะอนาลียาเวลาพยาปัจจานิกาสุขิยตนังปริหารันตุสเภอากิณายาติสายะอนาลียาเวลาพยาปัจจานิกาสุขิยตนังปริหารันตุ อนุทิายะอนานยเวลาปยาปัชานิคาสุกีตนะนังปริหารันตุสัเปปัชิมายะอนุทิศายะอนันิยะเวลาปยาปัจชานิคาสุกีตนะนังปริหาลันตุสัเปอุตลายะอนุทิศายะอนันญยเวลาปยาปัจชานิคาสุกีตนะนังปริหารันตุสัเปทังขินายะอนุทิศายะอนาานิยะเวลาปยาปัจชานิคา อัตนะปัญหานันตุตะเปยวปริมาญาติสายญาณติยาเวลาปะยาปัชนานิคาทุคียัตนะปัญหานันตุตเปุรติมาญาติสาญเทวาเวลาปะยาปัจชานิคาทุคีอัตนะปัญหานันตุตะเปยปัชานาญาติสายญาเทวาเวลาปะยาปัจชานิคาทุคียัตนะปัิหานันตุตะเปยุตลายญาติสาญเทวาเวลาปะยาปัชานิคาทุขียัตนะปัญหานันตุ ตเท ay ั oo, ้กินายะนิตายะเทวเวลาปยาปชะนิ迦สุภ ay ีอัตนะปนิหารันตุตเทโราติมายะอนุติตายะเทวาเวลาปยาปชะนิ迦สุภีอัตนะปนิหารันตุตัพเทปัชมายะอนุติตายะเทวะเวลาปยาปชะนิ迦สุภีอัตนะปนิหารันตุตเทอตลายะอนุนิตายะเทวาเวลาปยาปชะนิ迦สุภิยตนะปนิหารันตุตเททักิณายะอนุติตายะเทวา นิกาตะเตนังปณิหารันตุตะเพริมายาติสายาเทวะเวลาพยาปัชาิกาตุขกีย์ตนังปณิหารันตุตะเพวปริมายาติสายาเทวาเวลาพยาปัชานิกาสุเยตนังปณิหารันตุตะเพุตมาญาติสายมนุษาเวลาพยาปัจจาณิกาสุกยรตนังปณิหารนตุตะเปัจจิมาญาติสายามนุษาเวลาพยาปัจจานิกาสุกียตนังปณิหารันตุ สเพุตลาญาติสายมนุษาเวลาวิาปัจจานีคาสุิีตนังปะนิหารันตุสัพเพทักกีนาญาติสายามนุษาเวลาวิาปัจานีคาสุิีตะนังปะนิหารันตุสัพเพปพรัติมายะอนุติสายมนุษาเวลาวยาปัจจานีคาสุิีตะนังปะนิหารันตุสัพเพปัชฉิมายะอนุติสายมนุษาเวลาวยาปัจจานีคาสุิีตนะังปะนิหารันตุสัพเพุตลายอนุติสายมนุษ นิการสุขีตนังปัิญารันตุตะเพทั่งกินายะอนุติสายะมนุสตาเวลาปยาปัจจานการสุขีตนังปณิหารันตุตะเพเหติมาญะติสตายะมนุสตาเวลาปยาปัจจานการสุขีตนังปริหารันตุตะเพโอปัิมาญะติสตายะมนุสตาเวลาปัาปัจจานการสุขีตนังปริหารันตุ เปรุรัจินายาติสายญาวินิปาติกาเวลาพยาปัญญาณีคาสุวิตรนังปณิหารันตุตเปรียบชินายาติสายญาวินิปาติกาเวลาพยาปัญญาณีคาสุวิตรนังปณิหารันตุตเปปียบตาลายาติสายญาวินิปาติกาเวลาพยาปัญญาณีคาสุวิตรนังปณิหารันตุตเปรียังคีนายาติสายญาวินิปาติกาเวลาพยาปัญญาณีคาสุวิตรนังปณิหารันตุตเปปียัติมาญานุติสายญาวินิปาติกาเวลาพยะ ตะนังปานิหานันตุตะเปย์ปัชฌายะอนุติตายะวินิปาติกาวเวลาปัาปัจจานิกาตุคียตนังปานิหานันตุตะเปยอุตตลายะอนุติตายะวินิปาติกาวเวลาปัาปัจจานิกาตุคียตนังปานิหานันตุตเปย์ทักินายะอนุติตายะวินิปาติกาวเวลาปัาปัจจานิกาตุคียตนังปานิหานันตุตเปย์ิมายะอติตายะวินิปาติกาวเวลาปัาปัจจานิกาตุคียะตะนังปานิหาร เปโอะปริมายาติตาญาเวนิปาติกาเวลาปยาปจานิกาสุขีอัตนังปริหัดันตูตีมิทั้งสานการหิที่สาระนาเมตตาเจโตวิมุตติอภัยสังสานังปีละนังวัจเจตวะปีละนายะอุปคาตังวัจเจตวะขันโมกขาเตนะสันตาปังวัจเจตวะสันตาปันปีนะปริยาทานังวัจเจตวะปริยาทานีนะวิหิสังวิปัจเจตวะ อาวิหิตาญาตเปตตาเวรีโนอุณตุมาเวรีโนสุขิโนอุณตุมาสุภิโนสุขิตัตตาหุนตุมาสุภิตัตตาติอิเมอนาคาเรตเปตตาเมตายาติเมตายาติเมตาดังมังเจตายาติสิเจโตสัพพะพยาปะทะปะริโยตานีมุจจติวิมุตติเมตตาเจตโตวิมุตติชะติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตากรรมาวิหาระภาวนานิติตาทุกขปตตาจะนิสตุกายปะยะปตตาจนาะาจนิสภยาโสกปตตาจะนิโสกาหมนตุสัเพเทปิปานิโน,โนเอตตาวตาจะอามิตัณหพระตังปุญญาตัะทงังตัพเทเว,วานุโมทันตุสัพพระตังปฏิจิิยา ตานังทะนันตุสัทธายะสีลังลขันตุสัพทาภาวนาพระภิปัตาหุตุขัจตุเทวตาคตาัพเพพุทธาบรัตาปเิกานันจะยังบรานานันตานังจตเจนะรักันบันดาลิสสะปสสัพเพพุทธาบรัตาปฏิกานันจะยังพรานางนาหันตานังจตเจนะรักันบันดาลิสสะัสสัพเพพุทธาบรัตาปฏิกานันจะยังพรานังนานันตานังจตเจนะ ตประสูตะเปพผู้าปรักัาปฏิกานันจะยังพระนางอนันตานันจะเทเกนะรักขังปัญาวิสภพระสูะเปพุทธาปรักปัาปฏิกานันจะยังพระนางอนาันตานันจะเทเกนะรักขังปัญดาวิศภระสูตะเปพุทธาปรักปัตจารปฏิกานันจะยังพระนางอนันตานันจะเทเกนะรักขังปัญาวิสภะสูตะเปพุทธาปรักปัตาปฏิกานันจะยังพระนางอนาันตานันจะเทเกนะ รักขังปันธามิตรัสภะโสสัพเพปุถาระรัปัตตาปจีกันันจะยังพระนามอนั่งหันตานันจะเตีเยนะรักขังปันธามิตรัสภะโสสัพเพปุถาระรัปัตตาปจีกันันจะยังพระนามอนั่งหันตานันจะเตีเยนะรักขังปันธามิตรัสภะโสสาธุด้วยอนุภาพแห่งกัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเบียนและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธายบทสวดมนต์บรรทุปาป,รปริริศและปาคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจุมเกิดมีแต่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้ผลจกผู้ใครทั้งพวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเจดาทา้งหลายโปรดจุมอนุโมทนาในการสาธายสวดมนต์และทร,รมาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วขอเอนนาวออนวยพรให้แกข,ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลปาปิตายอดเิตีเียนยเจตี เขียนไหว้ปูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่แสนสำคันขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระกริชจงสำเร็จตัดสิทธุกการเทินสาธุ